อยากกินขนมค่ะ ก็เลยต้องทอดนะคะ โรตี เดี๋ยวจะใส่เนยนะคะ เนยละลายเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ น้ำมันคาโนล่านิดหน่อยค่ะ แล้วก็ยี่ห้อเดิมค่ะ นี่ปู้จะกินของโรตีพาราตะนะคะ เป็นแบบเพลนนะ เขาจะมี2แบบนะคะ อย่างที่เคยทำคลิปไปแล้ว มีแบบเพลนแล้วก็เป็นแบบโฮลวีตค่ะ ต้องทอดทั้งๆที่เขายังแข็งแบบนี้นะ ออกจากช่องแข็งแล้วทอดได้เลยค่ะ ก็ทำง่ายๆเลยค่ะ ปาดด้วยนูเทลล่านะคะ ทุกคนรู้จักกันดีนะ นูเทลล่านะคะ เขาจะเป็นเฮเซลนัทบดนะคะ กับผงโกโก้ เราทำเองก็ได้แบบโฮมเมดค่ะ หรือว่าจะซื้อแบบที่เขาบรรจุขวดขายก็สะดวกดีค่ะ อันนี้ป้ายให้ทั่วๆนะ แล้วก็ เอาอีกแผ่นหนึ่งประกบค่ะ อันนี้จะป้ายรอนะ เพราะว่ากำลังทอดแผ่นที่3อยู่นะคะ เนยนะคะที่ทอดต้องเป็นเนยละลายนะคะ ถ้าเอาเนยปกติทอดนะคะ เขาจะทำให้ของที่เราทอดนะคะไหม้เร็วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้อง ใช้เป็นเนยละลายค่ะ การทำเนยละลายนะคะ หรือว่า clarified butter นะคะ ปู้ไม่แน่ใจว่าปู้เคยทำคลิปนี้หรือยังนะ เดี๋ยวกลับไปดูก่อนค่ะ ถ้าเผื่อยังไม่ได้ทำนะคะ จะมาสอนวิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ เวลาละลายเนยนะคะ ก็เราจะใช้ ตัว ไขมันนมนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราจะตักเฉพาะส่วนที่เป็นใสๆนะ เอามาไว้ใช้นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นไขมันนมที่อยู่ด้านล่างนะ เราไม่ได้ใช้นะคะ เนยละลายนะคะ เหมาะแต่สำหรับการทอดการผัดอาหารนะคะ เพราะว่าเขาจะไหม้ช้ากว่านมสดนะคะ แล้วก็ตัวซอสนี่จะทำให้อาหารมีรสชาติดีขึ้นนะคะ ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวปู้กลับไปดูก่อนเนาะว่าเคยทำหรือยัง แต่ไม่แน่ใจว่าเคยทำหรือยังนะ ทอด3แผ่นกิน2คนพอแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะโรตีนูเทลล่านะคะไม่ได้จัดจานไม่ได้ทำเลยนะคะหิวมากอยากกินขนมมากนะคะก็ เป็นอาหารว่างง่ายๆนะคะ อาจจะโรยถั่วโรยอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบนะคะแต่สำหรับปู้คือปาดหน้าสอดไส้ด้วยนูเทลล่าเท่านี้ก็อร่อยสุดยอดแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะรวมถึงกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะขออวยพรให้เพื่อนๆรวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ